สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับนะฮะเป็นกล้องยิงเร็วนะครับเป็นของแบรนด์ FIRE WOLF นะครับนะฮะ จะเป็นรุ่น HD 1-6x24IR ตัวนี้ท่อเนี่ย ท่อ30มิลนะฮะตัวเนี้ยนะครับหน้าเลนเนี่ย24มิล นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับนอกนะปรับนอก ปรับ set zero นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับไฟนะครับ อันนี้จะเป็นตัวปรับเลนตานะฮะปรับระยะสายตา สำหรับท่านสมาชิกเนี่ย บางท่านเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นยาวนะฮะ นะครับแต่ถ้าเป็นสายตาปกติก็ไม่ต้องปรับนะฮะเป็นตัวปรับความคมชัดนะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น ไฟนะฮะช่องไฟ ตัวนี้ไฟก็จะมีสองสี มีสีเขียวกับสีแดง ปรับความเข้มของแสงเนี่ยนะฮะได้5ระดับ นะครับตัวนี้เป็นช่องล้างถ่าน ใช้ถ่าน CR นะครับ20321ก้อน ตัวฝาครอบเนี่ยเขาจะมีซีลยางเห็นไหมครับเพราะตัวกล้องเนี่ยเขาจะอัดแก๊สนะฮะกันน้ำนะฮะกันน้ำได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ ซ้ายตัวนี้เป็นตัวปรับซ้ายขวานะฮะตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำนะเวลาปรับสูงต่ำซ้ายขวานะครับ ให้ยกฝาครอบนะฮะหมุน แล้วก็กดลงไปเสร็จก็กดลงไม่ให้มันเลื่อนนะฮะตัวนี้เหมือนกันข้างบนเหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวสูงต่ำเหมือนกันปรับหมุนนะฮะ แล้วก็ล็อกนะครับ ตัวนี้อัตราขยายก็เริ่มตั้งแต่1เท่านะครับไปจนถึง6เท่า ระยะทำการก็ เริ่มตั้งแต่1เมตรนะฮะ ไปถึง100เมตรนะครับโดยประมาณนะครับ ตัวนี้เวลาปรับ set zero นะครับแท็บปากแกนะครับแถมให้เขาแถมมาให้นี่นะครับในกล้องเลยนะ คลายตัวน็อตข้างบนออก นะแล้วก็ ยกฝาครอบออกนะครับ แล้วก็ เวลาตั้งนี่ก็ให้เลข0นะครับเนี่ยให้ตรงกับขีดใช่ไหมขาวๆนี่ครับ เวลาตั้งนะฮะ แล้วก็ล็อก ตัวกล้องนะฮะตัวกล้องนี่หนักอยู่ที่395 กรัมนะครับ ตัวกล้องเขานะฮะ ความยาวเขาก็อยู่ที่ 25 เซนติเมตรนะครับ เนี่ยความยาวของเขานะครับ เนี่ยไฟก็จะมีสีแดงเห็นไหมครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ นี่ครับไฟเขานะมีสองสีไหมครับ เนี่ย สำหรับชุดของแถมก็นะครับ ก็จะมี ฝากระดกนะครับหนึ่งคู่ เป็นแบบฝากระดกนะฮะปิดหน้าหลังหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ ขาเนี่ยเป็นขาแข็งแรงหนึ่งคู่นะฮะ ขานี่มีให้เลือกใช้งานอยู่2ขนาด มีขนาด 20 มิลนะครับ กับ 11 มิลนะครับ ให้เลือกใช้งานนะครับ ก็แจ้งมานะใช้ขนาดไหนนะครับทางร้านจัดให้นะครับขาแข็งแรงหนึ่งคู่นะครับแถมให้นะครับแล้วก็ ปากแกเนี่ยสำหรับปรับเซต Zero นะครับ1ตัวนะฮะ ปากแก L 1ตัวนะครับ น้ำมัน ชโลมปืนนะครับ1กระปุก ประโยชน์ตัวนี้นะฮะคือป้องกันสนิมนะครับช่วยในการหล่อลื่นแล้วก็ ยืดอายุการใช้งานอุปกรณ์นะครับ แถม1กระปุกนะครับ ถ่าน เป็นถ่านของ Panasonic นะครับ3ก้อนนะใช้ก้อนเดียวแต่แถม3ก้อนนะครับ ก็จะมีผ้า แล้วก็คู่มือเขานะ พร้อมใบรับประกันนะครับ1เล่มนะครับ สำหรับราคานะครับ ไฟบูฟนะครับ 1-6x24IR ราคาอยู่ที่ 3,950 บาทนะครับ สินค้านะฮะ ถ้ามีปัญหาในภายใน 30 วันนะครับ ทางร้านเคม เปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับ รายละเอียดของตัวสินค้าก็สามารถเข้าไปรับชมที่ลิงก์ด้านล่าง ได้เลยนะครับนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะฝากกดติดตามนะครับ กดลูกกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ ทางร้านเราก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มา ลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับ หรือว่าถ้าท่านไหนมีเวลานะครับ ก็สามารถเข้ามารับชมของที่ร้านนะ ที่คลองถมนะครับ คลองถมเซ็นเตอร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ